ครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีนะฮะหลายวันมาแล้วฮะผมได้ทำคลิปตอนมะละกอเอาไว้นะครับก็เป็นความรู้ที่ได้จาก YouTube นะฮะต้องขอขอบคุณอาจารย์ หลายๆท่านนะครับที่ทำ YouTube เกี่ยวกับการตอนมะละกอเอาไว้นะฮะเมื่อก่อนก็ไม่รู้ว่ามะละกอนี่เขาตอนได้จนกระทั่งไปดู YouTube นี่แหละนะครับก็ปรากฏว่ามีการตอนมะละกอเอาไว้นะฮะก็ออกรากมาแล้วนะฮะวันก่อนก็มาพาคุณผู้ชมมาชมคลิปหนึ่งแล้ววันนี้จะเอามะละกอที่ตอนไว้ไปลงถุงนะครับลงถุงชำเพื่อที่จะนำต้นไปปลูกต่อไปนะครับซึ่งคาดว่ามะละกอที่ตอนไว้จะเตี้ยมาก <laughs> นะฮะเพราะว่าตอนขณะนี้นะขณะนี้ ตอนที่ยังไม่ลงถุงนี่ก็ บังเอิญมันมีลูกติดขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ตอนเอาลงถุงก็น่าจะต้องเอา ลูกเนี่ยลูกที่ติดติดเป็นลูกอยู่เนี่ยเอา เด็ดออกก่อนฮะนะฮะก็ต้องต้องเอาออกก่อนเพราะว่าต้นเองก็ยังยังรักรักษาคือต้นเองนี่ก็ยังไม่สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้นะฮะพอพอมีลูกนี่ก็จะคงจะลำบากนะครับนะเราไปดูพร้อมๆกันครับ สำหรับกิ่งที่ตอนก็สองกิ่งนี้นะฮะ กิ่งนี้รากนี่รากเริ่มแก่แล้วนะครับแต่ว่ารากไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะแต่สามารถที่จะเอาไป เอาไปลงถุงชำได้ด้วยเลยนะครับส่วน กิ่งนี้เนี่ยรากเดินเยอะนะครับดูนะฮะสังเกตดู รากจะ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เยอะนะครับก็จะ แต่ว่าเนี่ยปัญหาสำคัญนะครับก็คือตรงนี้แหละลูกเนี่ยใหญ่แล้ว <laughs> ลูกของมะละกอที่กิ่งที่ตอนไว้เนี่ยใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยวต้องตัดออกนะฮะต้อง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 เอาออกก่อนเพราะว่ายังไม่สามารถอนุญาตให้มีลูกได้อ้าวสองสองกิ่งนะครับที่ตอนไว้ ปรากฏว่าประสบผลสำเร็จนะครับอืมมีฝีมือเขาเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเอาจะเอาไปลงถุงชำครับ ก็เนื่องจากเป็นกิ่งที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะ ก็จำเป็นที่จะต้องเลื่อยนะครับคงคงจะต้องเลื่อยเอา เพราะว่าเป็นกิ่งใหญ่พอสมควรนะฮะ ต้องเลื่อย ใช้ไม่มีอะไรตัดอ่าโอเค ออกมาง่ายๆนะครับ นะ ดูนะฮะ รากนี่จะเยอะแล้วนะครับ รากจะเยอะผมจะไม่ใช้วิธีถอดตุ้มนะฮะเพราะว่ารากมันจะ รากจะขาดผมจะใช้วิธี กรีดเอาใช้มีดกรีดคัตเตอร์กรีดกรีดกรีดตามตามถุงนะฮะเพื่อที่จะไม่ให้ เพื่อเพื่อที่จะให้รากเนี่ยออกไปได้แต่ว่าไม่ให้กระทบกระเทือนกับรากที่ที่ออกมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยไปแกะถุงตุ้มตอนเนี่ยมันจะทำให้รากนี่ หักได้นะครับ เอาไหนๆก็ตัดตัดเป็นสองกิ่งเลยแล้วกัน โอ้ใหญ่มาก อ่ะ อ่ะนะฮะ อย่างที่บอกนะครับ กิ่งนี้นี่มีลูกแล้ว <laughs> มีลูกติดมาด้วยนะฮะแต่ว่ารากก็ไม่เยอะแต่สามารถที่จะจะปลูกได้แล้วนะครับเดี๋ยวเอาไปลงถุงชำกัน คุณผู้ชมครับถุงชำนี้ไม่น่าจะพอนะฮะไม่น่าจะได้เพราะว่า กิ่งมะละกอค่อนข้างที่จะจะใหญ่คงต้องลงกระถางเลยแหละนะฮะเดี๋ยวไปหาดินมาก่อนนะครับหาดินมาแล้วก็จะได้ลงกระถางชำไว้ชำไว้น่าจะสักเดือนหนึ่งน่าจะ รากจะน่าจะเดินเต็มที่แล้วก็นำไปปลูกได้ โอ้เสียดายมากนะครับกิ่งนี้บังเอิญ ผม มัดไอ้นั่นไม่ดีนะครับทำให้ ตุ้มตอนหลุดออกนะฮะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับยังเหลือรากอยู่นิดๆประมาณ สามสี่ รากโอ้โหเนี่ยตรงตรงนี้ความจริงรากแก่แล้วนะฮะรากเดินได้ดีตรงนี้ก็เลยต้อง ยังไงก็ลองจะลองชำดูนะครับเอาใส่ใน ต้องใส่ในกระถางแล้วแหละนะฮะเดี๋ยวผมไปหาดินก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเราใส่ในกระถางแล้วก็ชำไว้นะฮะ คุณผู้ชมครับพอดีไม่ได้ซื้อดินปลูกอะไรของเขามานะฮะก็บังเอิญที่ บ้านที่รีสอร์ทนี่จะเป็นแต่มันมันไม่มีค่อยมีดินนะมันเป็นจะเป็นกรวดมากกว่า <laughs> ก็เลยต้องเอาเอาดินแถวๆริมถนนนี่แหละนะฮะมีต้นมงต้นไม้นี่ฮะ เนี่ยพวกพวกพวกวัชพืชทับถมใบไม้อะไรพวกเนี้ยเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะเอาไปเป็น ถุงเพาะเลยนะฮะเอาไปเป็นดินปลูกดินเพาะเลยอ่ะนะฮะเรียกว่าเอาตามธรรมชาติเต็มที่ก็แล้วกันนะครับ เอาเดี๋ยวขุดก่อนนะฮะ โอ้มีมีทั้งมีทั้งเศษใบไม้นะฮะเศษใบไม้แล้วก็มีหินมีกรวด ไม่เป็นไรเอาใส่ไปได้ เป็นปุ๋ยถือว่าเป็นปุ๋ยอย่างดีแล้วกัน อะไรที่เป็นก้อนหินก็เก็บออกนะฮะ พืชไม่สามารถที่จะย่อยก้อนหินได้ <laughs> ต้องใช้เวลาหลายล้านปี อ่ะโอ้ดินดินนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะฮะน่าจะดีอยู่เพราะว่าดินดำอยู่ เดี๋ยวค่อยไปผสม ผสมขี้วัวนะครับ ก็มีก้อนหินนะเป็น ดินข้างถนนนี่แหละนะครับ นี่ ก้อนหินก้อนใหญ่ยังไม่เอา มีอีกไหม ตรงนี้ก็ผมจะปลูกสับปะรดไว้นะฮะแต่ว่าไม่รู้จะติดหรือยัง นะเป็นสับปะรดเอาปลูกไว้เป็นสับปะรดเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นไม้ประดับด้วย นะครับเป็นพืชสำหรับประดับได้ด้วยแล้วก็ ใช้ลูกออกลูก โอเคได้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะ ไป เอาดินไปผสมนะฮะเอาดินไปผสมเพื่อที่จะ ลง ถุงชะลงกระถางชำนะฮะไม่ใช่ถุงชำลงกระถางชำต่อไปครับ เอาละนะฮะเมื่อได้มาแล้วได้ดินมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องใช้ ขี้วัวผสมหน่อยนะฮะ เอาผสมขี้วัวหน่อย ขี้วัวนี่ก็ไปซื้อเข้ามา ก็สามสอบร้อย สามกระสอบร้อยหนึ่งนะครับ ผสมขี้วัวสักนิดหนึ่ง ร้อนพอสมควรพอ ทำงานตากแดดนี่ก็ร้อนนะฮะ เอาอันนี้อันนี้ไหนๆก็ใช้ประโยชน์ จากขุยมะพร้าวสักหน่อย เสียดายนะฮะตุ้มตอนตุ้มนี้ ผสมขี้วัวนี่ฮะ ขี้วัวแห้งนะครับ แต่ตอนนี้มันเปียกเพราะว่า มันมาอยู่แล้วก็ฝนตก ผสมกันเข้าไป อ่ะโอเคน่าจะได้ นะฮะ ครับอย่างที่บอกนะฮะผมจะไม่ใช้วิธีตัดตุ้มตอนอ่าแกะตุ้มตอนออกนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหล่นเหมือนเมื่อกี้นะครับ อ่ามันเพราะว่ารากมันมันก็ อ่ายึด ยึดไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับผมจะใช้วิธีกรีดกรีดถุงเอานะครับเนี่ยฮะใช้คัตเตอร์กรีดถุงนะครับเพื่อที่จะปล่อยให้รากเดินออกมาข้างนอกนะฮะ เนี่ย ผมว่าคิดว่าน่าจะดีกว่าวิธีการตัดตุ้มตอนไปเลยนะครับนะ เนี่ย เราใช้วิธีวิธีกรีดดีกว่านะครับ กรีดอย่าให้โดนรากนะฮะ โอเค นะครับนี่ กรีดให้โดนราก แล้วที่สำคัญครับ ใบนี่ผมว่าไม่ไม่ไม่น่าจะให้เหลือเยอะนะครับ น่าจะให้เหลือเหลือไว้ให้สัก สักสอง สักสองก้านก็พอนะฮะก้านเขาเรียกก้านหรือใบ <laughs> เขาเรียกก้านหรือใบนะครับ เอออ่าต่อนะครับ ก็ตัดให้มันเหลือประมาณนะฮะให้มันเดี๋ยวเดี๋ยวรากพวกนี้ก็จะออกไปเองนะครับเนี่ยเราอย่าให้ตุ้มตุ้มมันแตกนะครับ จะได้ รากก็จะได้งอกต่อไปนะนะหลังจากนั้นก็เราจะใช้กระถางนี้นะครับเพราะว่าถุงตอนอ่ะมันมันอาจจะเล็กไป คงต้องใช้กระถาง ใช้กระถางนะครับ กระถางก็อาจจะแตกนิดๆไม่เป็นไร เอาใบมะละกอรองสักหน่อยก็ได้ <laughs> เอามือเลยนะฮะ กับดินปลูกที่เราผสมเองเมื่อกี้สักครู่แล้วนะฮะ ใบยังเยอะอยู่นะฮะตัดตัดก้านสักออกสักหน่อยนะครับ ตัดแต่งก้านให้เหลือเหลือไว้สักผมว่าให้เหลือไว้สัก สัก ยอดยอดสักก้านสองก้านก็พอแล้วมั้งฮะ เดี๋ยวก็จะงอกใหม่เองนะครับเมื่อ เอ่อรากเริ่มเดินนะครับ เนี่ยเดี๋ยวก็จะงอกใหม่เองไม่เป็นไรนะฮะ เอาไว้อีก พอไหม น่าจะพอแล้วมั้งฮะเนี่ยตัดออกสักหน่อย เอา อ่าก็เป็นอันเสร็จนะครับเสร็จสำหรับการเอาลงเขาเรียกอะไรลงลงอะไรดีเสร็จสำหรับการเอาลง กระถางนะฮะเพราะว่าไม่ถุงชำไม่มีกระถางชำแต่แล้วผมก็จะเอาไว้ใต้ต้นมะม่วงนี่แหละนะฮะเพราะว่าผมไม่มีเรือนเพาะชำนะครับก็จะเอาไว้ต้นมะม่วงใต้ต้นมะม่วงนี่แหละอ่า เดี๋ยวรดน้ำนิดนึงนะครับ รดน้ำนิดนึง เดี๋ยวเอาน้ำไปรดนะฮะ <coughs> รด กิ่งมะละกอที่เราชำไว้เนี่ย น้ำกับบัวรดน้ำนี่แหละนะครับอ้าวรด โอเคก็ เป็นอันเสร็จนะฮะสำหรับการ ตัดต้นมะละกอมาชำเดี๋ยวจะทำ พอ มะละกอเริ่มตั้งตัวได้เริ่มรากจะเริ่มเดินก็ผมจะได้มาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ร้อนพอสมควรนะครับ เดี๋ยวพอมะละกอที่ รากเดินนะฮะรากเดิน กิ่งก้านสาขาเริ่มแตกเนี่ยก็จะมารีวิวมารายงานอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับเปลี่ยนความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันกับงานเกษตรเล็กๆนะครับ นะกับช่อง march tv สวัสดีครับ